สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ห่างหายกันไปโดนนะจ้าโอ้ยขอโทษขออภัยอย่าฝ่าลืมกัน ข้าแต่เอาบ้านไปคืนพี่น้องอยู่ผู้ใดบ่ทันไปก็อย่าเพิ่มเด้อพี่น้องทยอยไป ไปซาแต่ไปชั่วเด้อพี่น้อง เพราะว่าทั้งเหตุการณ์เหตุงานนำ แล้วก็บ่ได้ลงคลิปโดนแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ สิมาอัปเดตต้นถั่วเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าละเอ่อปลูกอิหยังข่อยก็มีแต่ตายบ่ได้กินแต่ว่าอันนี้เป็นความภูมิใจมาก <laughs> นำเสนอ ต้นต้นถั่วเกิดเนี่ยพี่น้องเกิดดอก อันนี้ก็เกิดดอกแล้ว ตอนแรกว่าสิตายว่าสิบ่ได้กิน แต่ใบมันก็เหมือนนี่แม่เนี่ย อันนี้ก็เป็นหน่วยแล้วพี่น้อง เนี่ยออกหน่วยแล้วบ่กล้าจับมัน ดีใจหลาย <laughs> สิได้กินถั่วปลูกอิหยังก็ตาย สะระแหน่ ใบอิหยังก็ใบมิ้นอิหยังเนี่ยเอามาเอามาตลาดขอเจ้านายมาเอามาปลูก แต่ว่าใบถั่วมันสิเป็นเหลืองๆเนี่ยพี่น้องก็จะมีอิหยังมากัดมากินมันเนี่ยแหละ อัปเดตให้เบิ่งพี่น้องปลูกไว้ สิได้กินนำเขาบ่ เอาว่าสิบ่เกิดหน่วยล่ะ เพิ่นน่ะ ต้นถั่วงามๆนั่นอีกต้นหนึ่ง พี่น้องเป็นตะคือเป็นตะคืออยู่ปีนี้ แล้วพี่น้องผู้ใดบ่ทันได้เอาบ้านเอาหยังไปให้ก็อย่าฟ้าวเด้อพี่น้อง ไปทยอยทยอยไปอยู่แล้วก็เบิ่ง แล้วก็พยายามเข้าไปเบิ่งคลิปให้พี่ให้น้องเนาะ เอ่อ อัปเดตต้นถั่วแล้วก็ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง จั่งใดก็อย่าฟ้าวลืมกันบ้านก็ผู้ใดไปช้าแน่ก็อย่าว่ากันเด้อ จั่งใดก็ไปอย่างทั่วถึงพี่น้องเอ้ยนี่ละ มื้อนี้ก็มานำเสนอ ต้นถั่ว เกิดหน่วยแล้วพี่น้องสิได้กินอยู่คือคืออยู่ปีนี้ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ หวัดดีจ้า